อยู่สภาครับ
โอเคโอเคพี่กำลังไปน้องรับแป๊บรับแป๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตายจริงนะเนี่ยอะไรวะ พี่มาละพี่มาละ มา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 
เก้าเนาะ
ตามปะ
สภาครับเอาคนออกแกงครับ
ครับ
ผมยืนยันครับ
พี่โปพี่มีบัตรออกเหรอ
นะ
พี่มีบัตรออกแก๊งเหรอไม่ได้ผม
มีครับมี เออเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนละไอ้เหี้ย มันเหมือนกันได้ไงวะ โอ้มันเหมือนกันจนแบบคนสงสัยกันไปหมดแล้วเนี่ยผมซวยจริงนะเนี่ย ผมตายจริงนะเนี่ยผมไม่ได้ปั่นนะ มันเป๊ะเลยอะแม่งเหมือนเป๊ะเลยอะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ เออ แต่งตัวอะไรกะ ไปแต่งตัวแนวใหม่นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะโดนไอ้วิลลี่อะดิผมจะโดนไอ้วิลลี่เล่นงานอะดิครับ วิลลี่มันยิ่งเพ่งเล็งอยู่ครับยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเพิ่งไปแต่งมากับคนดูเมื่อกี้ เออเว้ยแล้วเหมือนกันเป๊ะเลยนะประเด็นเป๊ะเลยอะเป๊ะเลยอะแบบเป๊ะอะทั้งตีนทั้งหัวครับ เป็นไปได้ไงวะ
เพจจะเอาให้เพื่อนไหมคะ
พี่โปโลขาดเป็นเท่าไหร่ครับ
ทิ้งเก็บทิ้งเลยครับทิ้งเลยทิ้งเลย
ยึดเลยเนาะ
ไปแล้ว
มีคนโดเนทมาครับ
มีชอบกินไก่หนูชอบกินไก่ไหมลูก
เอ้ยขอบคุณครับวิสการขอบคุณครับชอบครับผม
เรียบร้อยค่ะ
วันนี้เพิ่งสั่งบอลไก่บอลชอนไปกินครับ
ขอบคุณมากครับสภา
อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณนะพี่โปโลสำหรับประสบการณ์
ครับน้องชายโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ โชคดีครับพี่ไว้เจอกันครับ
อันนี้จะไปไหนนะจะไปไหนนะ
จะไปเล่นไฮเปอร์ครับพี่
ไฮเปอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับโชคดีนะน้องชาย
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
เออ
บายบาย
มีอะไร
ขอบคุณน้องนี่ด้วยนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่ชื่ออะไรนะ
ขอบคุณครับ ฮะ ก๊อตจิครับพี่เปลี่ยนหน้านิดเดียวเองครับ
อ๋ออ๋อพี่โกจิที่ปกติหน้าเป็นกะโหลกใช่ไหม
น้อง โอ้
ใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคก็รักนะคะที่ไฮเปอร์มีคุณลุงอันนี้อยู่ด้วย
ตลอด ชื่ออะไรครับเผื่อจะไปรู้จัก
เออนั่นสิชื่ออะไรเนาะเออหลายคนเลยอ่ะ
ไว้เจอกันที่นู่นก็ได้ครับถ้าเกิดเข้ามาเดี๋ยวผมทักทาย
หนูไม่ได้ไปน่ะแต่ว่าถ้าเจอคุณลุง RIP แล้วก็ฝากหวัดดีด้วยน่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
เดี๋ยว ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณครับ
โชคดีนะน้องมีอะไรทักมานะใช่ไหม
ได้ครับพี่ชายได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณทุกคน
โชคดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้มาทำอะไรอ่ะน้อง มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
มาเดินเล่น
จะเล่นเหรอ
ใช่
โอเค
ทำไมหรอ
เปล่าครับเห็น นึกว่านี่มาทำอะไรถามดู
ฮึ อ่ะแล้วพี่โปมาทำอะไรคะ
พี่มาพาก๊อตจิออกแก๊งเลยแหละ
วินวิน วินอยู่ไหม
อะไรไหมล่ะ
ฮะ
อยากไปทำอะไรไหม
ไม่รู้จะไปทำอะไรเลย
ต้องเดินท่าสาม
ไม่รู้เลย
อะไรนะน้อง
ฮะ
ต้องเดินท่าสามครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
ท่าสามเหรอ มัน
ใช่
รออะไรอ่ะไม่รู้
ตรงกันเหรอ
ตรงครับ
จะทำอะไร เดี๋ยวจะแคปปะล่ะ
โอ้โห มันไม่ได้จริงๆอันนี้คือ เนี่ย
ฮัลโหลครับ
ลุกพี่เป็นอย่างนี้น้อง ให้พี่มาเดินตุ้มเตี้ยมแบบเมื่อกี้ไม่ได้หรอก
จริตขาเบียดเหรอ
อะไรนะ
ฮัลโหลครับพี่สาว เออรู้ไหมว่าเกาะมัน rate ละเท่าไหร่เหรอครับ
เออแปดอ๋อ4,000ครับ
เกาะใหม่ครับ
ก็ใหม่4,000ครับ
แล้ว AD อะครับ
เท่ากันครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ พี่โปเป็นอะไรจริตขาเบียด
จริตขาเปลี่ยนคืออะไรนี่
เปลี่ยนอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนจริตขาพี่ปกติ
ไง
จริตขาพี่เป็นงี้แหละ
หรือมันก็เหมือนคนแบบ อยากเข้าห้องน้ำน่ะ
พี่ปวดเยี่ยวพี่ปวดเยี่ยว
ตัวชิงชอง
ใช่พี่อันเยี่ยวมาครึ่งชั่วโมงละ
ชิงชอง
พี่ปวดชิงช่อง
ทิ้งช่อง
ทำไมอ่ะพี่พูดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่สุภาพ
อ๋อเหรอโอเคต่อไปนี้พี่จะไม่พูดเยี่ยวละ
เมื่อกี้พี่เพิ่งพูดอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเท่าที่น้อง พี่คิดอะไรเพิ่มมาหน่อย
จะเดินปวดทิ้งช่องอีก
อันนี้ครับพี่ไปเปลี่ยนชุดหน่อย อันนี้พี่มีอะไรจะบอก
ว่ามา ว่ามาค่ะ
ซ่อมรถกลับไหมตอนเนี้ย ไปต่อไม่ได้ละ
พี่จะบอกอะไร
คือพี่มีอะไรจะบอกแต่ว่าเรื่องนี้เราต้องรู้กันแค่สองคนนะ
อือฮึจะหายตัวไปอีกแล้วเหรอ
ใครจะไปไหน
เอาก็แบบสเต็ปตอมอไง
อะไรพี่เพิ่งเข้ามาจะให้พี่ไปไหนล่ะ
พี่จะบอกอะไรน่ะ
พี่ก็ต้องรันแก๊งต่อ
พี่วิลลี่เรื่องพี่วิลลี่เหรอ
ไม่ใช่เรื่องอื่น
เรื่องอะไรคะ
พี่จะบอกว่า
พี่ปวดฉี่เหรอ
แต่ว่าเสียงรถดังจัดเลยพี่ว่าต้องจอดคุยกับพี่นี่นะ
พี่ปวดฉี่เหรอ
นี่แหละนี่คุยตรงนี้เลยคุยตรงนี้เลย มีนกเป็นพยานด้วย รู้กันแค่สองคนนะนี่อย่าไปบอกใครนะ
ฮะ
พี่จะบอกว่า ตอนเนี้ย คนในแก๊งอ่ะคนในแก๊งเราอ่ะ คนในแก๊งเราอ่ะ
อือฮะ คือ
คนในแก๊งเราคิดว่าเราชอบกันนะนี่ เพราะว่าความบังเอิญหลายๆอย่าง
ฮะ ฮะ ฮะ
พี่สังเกตมาหลายรอบละ
ฮะ งู พี่คำโบที่เป็นงูงูกับคนที่อยู่ด้วยกันบ่ได้ ฮะเรามันแค่บังเอิญเอง
ทีเนี้ย
มันแค่
มันเราต้องช่วยกัน เราต้องช่วยกันเราต้องร่วมมือกันนะนี่เพื่อเปลี่ยนความคิดพวกมัน
พี่โปก็เป็นตุ๊ดเลย ได้นิดเดียวพี่โปเป็นตุ๊ดเลย
คือ จะให้พี่ไปเป็นตุ๊ดไปเป็นอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยว มันก็ไม่เคารพพี่หรอกแต่ว่า ตอนเนี้ย อันนี้ต้องช่วยพี่คิดวิธีที่จะทำให้พวกมันคิดว่า มันไม่คิดอะไรไปเกินกว่าเนี้ยเพราะว่าตอนเนี้ย พี่ทำอะไรลำบากจัดเลยด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ตามทำให้พวกมันคิดอะไรก็ไม่รู้ ทำยังไงดี
อ้าวก็พี่ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
แต่พวกมันคิดอะ เราต้องทำไงอะ
แต่พี่ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ แค่ก็เราไม่ได้คิดอะไรก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
มันถ่ายรูปอะแล้วมันจะเอาไปเดี๋ยวมันจะเอาไปอันเนี้ยดิ
ฮะ เอาเวนี่คืออะไร
มันจะเอาไปแปะไว้ตรง ป้าย หลุมฝังศพ
ฝังศพใคร ฝังศพใครคะ ฝังศพใครน่ะ
ศพพี่นี่แหละ
อ้าว พี่โบเป็นอะไรน่ะ ฮะ แล้วทำไมพี่จะตุยเหรอ งงอ่ะทำไมน่ะ ไม่แต่พี่โปก็ไม่ได้ไม่พี่โปไม่ได้ชอบอันนี้นี่นะอันนี้ก็ไม่ได้ชอบพี่โป ฮะ
แล้วพี่ต้องทำไงให้พวกมันไม่มองแบบเนี้ย
พี่ก็บอกไปสิว่าพี่ไม่ได้ชอบอันนี้
ที่บอกไปมันก็ไม่เชื่อ ดูความบังเอิญที่มันเกิดขึ้นกับเราตอนนี้เสียนี่
มันแค่งั้นเดี๋ยวอันนี้ไปเปลี่ยนชุดเอง
พี่ก็จะไปเปลี่ยน
ปะ ใช่เราก็ไปเปลี่ยนชุดแค่นั้นแหละว่าไม่มีใครคิดแล้ว
เอางี้ต่อไปนี้อะถ้ามันมีคนแซวหรือว่ามีคนคิดแบบนี้อีก
ปะ ฮะ อ๋อ
อันนี้ต้องช่วยพี่นะ
โอเค ได้
มา อันนี้ต้องช่วยพี่จริงๆนะงานนี้พี่ตายได้เลยนะนี่
ถูกแล้วพี่บอลนี่ไม่ชอบใครในแก๊งนี้หรอก
พี่ตายทั้งเป็นแล้วนะ ถ้าสมมติว่าพวกมันยังคิดกันแบบนี้ เราต้องหาวิธีช่วยกัน
อันนี้ไม่มีทางชอบคนในแก๊งเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นกฎน่ะ
แต่ว่าไอ้พวกวิลลี่มัน หรือเป็นเพราะว่ามันห่วงพี่วะอันนี้
พ่อหนูบอกแล้วว่าพี่วิลลี่ชอบพี่โป พี่วิลลี่ชอบพี่โป
ทั้งๆที่มันแค่เกิดจากความบังเอิญแต่ว่ามันแซวพี่ไม่พักเลยอะบางทีมันก็ทำให้พี่แบบพี่ก็
รีบไปเปลี่ยนรีบไปเปลี่ยน
พี่ก็กลัวตายนะพูดตรงเลย
รีบไปเปลี่ยนอ่ะ
กฎมันแรงมากเลยนะแรงถึงขั้นที่ทำให้พี่ตายได้เลยอะ
คือมันไม่ที่มีทางอ่ะมัน impossible อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
แต่มันเป็นไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว ฮัลโหลวิลลี่
เออไงเพื่อน
วิลลี่ดูรูปที่ผมส่งไปเลยเพื่อนผมเปลี่ยนชุดละ
เออผมเสียอยู่เนี่ยเออเออเออ
โอเคโอเค
ได้ครับ